เรียกอะไรนะอันสทบอก เอานี่สผู้ใหญ่เนี่ย เอาผู้ใหญ่บ้านไหน
ย่ากินไหม
มันหมดวาระแล้วบอก
ขนมใส่ไส้
เอาทำไมตอนนั้นที่ยังว่าเหลือ2 ปี 3 ปี จ๊ะเอ๋ ผมจะให้น้องลินมาลงผู้ใหญ่บ้าน ตอนนี้หมู่บ้านผมเขากำลังจะเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนาะ เดี๋ยวจะให้น้องลินนะครับผม พี่ตุ๊กกี้สวัสดีครับตุ๊กกี้บอกว่าแอบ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 นะครับผม ตุ๊กกี้ใส่ปัจจัยให้แล้วเด้อ เขากำลังผู้ใหญ่บ้านคนเก่านะครับ เขากำลังจะไปเลื่อนตำแหน่งไปสมัครเป็นกำนันเนาะ ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านจะว่างครับ ตอนนี้มีลงแล้ว2คน ชาวบ้านนะครับ ที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยเขามีแต่คนจะให้ผมลงผู้ใหญ่บ้านเนาะ แล้วทีนี้ผมก็เลยบอกว่า ว้ายว่ะ ไหวนี่ว่ะ จะเอาอะไรไปสู่กับเขาว่ะ มีแต่ใจซื่อๆเนาะ เขาเลยบอกว่าอยากหาคนเข้าวัดเนาะ มาเป็นผู้ใหญ่บ้านมั่ง พี่ๆพากันมาเลือกผมไหมล่ะ พากันมาเลือกไหมล่ะ อยู่ใน YouTube เนี่ย พากันมาเลือกผมบ่ ถ้าทุกคนมาเลือกผม ผมจะลงผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ถ้าพี่ๆใน YouTube ที่อยู่ร่วมกันเนาะ อันอยู่ในยูทูบผมน่ะเป็นหมื่นเนาะ เป็นเกือบหมื่นยูทูบเนาะ 8,000 กว่าเนาะ ถ้า 8,000 คนนี่มาเลือกตั้งผมเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผมชนะอยู่เด้ <laughs> ผมสิ อันผมบ่ได้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงอะไรดอก แต่ว่าผมก็จีอันส่งสติกเกอร์ให้พี่ๆทุกคน <laughs> ขำๆเด้อ อย่าว่าผมเด้อ ผมขำๆให้เจ้าหัวได้สิ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านครับ ผู้ใหญ่บ้านน้องลี <laughs> แม่นว่าไอ้แตง เอาเจ้าดูเจ้าดู คือบอกไอ้แตงไอ้แตงเจ้าดูเด้อ แล้วพี่แสงตะวันกับหัวคนละหมู่คนละหมู่ว่าติ <laughs> เอาเจ้าดู ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านลิ้นกำลังไปอันสัมมนาลูกบ้านอยู่ <laughs> เจ้าว่าคือว่า ปุล่ะปุล่ะปุล่ะดูไม้ดูมือเฮ้ยแตงดูเฮ้ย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  กำลังสัมมนาลูกบ้านอยู่ <laughs> พี่แสงตะวันคนละหมู่ว่าติโอ้ย คนละหมู่คนละกลุ่มมันจะไปเรียกยังไงแบบนี้ <laughs> <chuckles> เอาว่ากันพอได้